สวยมากจ้า อันนี้เขาเรียกว่า ช้างพายเนี่ย ช้างพายใหญ่มากจ้า สองช่อใหญ่ๆเลย ต้นเดียวมีสองช่อ สวยมาก นานๆจะได้เห็น นานๆจะได้ เห็นไหม สวยมากจ้าพี่น้อง พี่น้องจ๋าสวยมากเลย สวยไหมจ๊ะ ถ้าสวยก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆเลย กดติดตามด้วยนะจ๊ะ เนี่ยอย่างสวยเลยค่ะ พี่น้องจ๋า ขอกำลังใจด้วยจ้า